เซอร์ไพรส์ไหมแห่แชร์เวียดนามก็แชร์คลิปกันรัวๆแห่ส่องนิกกี้สะพัดซุ่มคบมิสเวียดนาม แฟนๆลั่นเรือโกรันท่าจะล่ม โสดเนื้อหอมไปอีกนิกกี้ณฉัตรล่าสุด ติ๊กต็อกแห่แชร์จับโยงกับสาวๆหลายคน กระแสสะพัดว่าหนุ่มนิกกี้กำลังซุ่มคบกับทรานติเยวีนางแบบสาวสวยดีกรีมิสเวียดนาม สองพันสิบแปด ถึงกับลั่นหรือเรือโกรันท่าจะล่มแล้ว โดยชาวเน็ตแอบไปจับตานิกกี้ follow ไอ จี ฝ่ายหญิงอยู่แล้วกดไลค์ให้อยู่ตลอด คาดว่าคนนี้คือว่าที่แฟนใหม่ของเขา ต่อมาได้มีผู้ใช้ TikTok แอทเพลอยสองเก้าเจ็ดชาวเวียดนาม โพสต์ภาพแคปหลักฐานชี้เป้าว่า นิกกี้กำลังออกเดทกับมิสเวียดนามคนดังกล่าว TikTok แอทเพลอยสองเก้าเจ็ดชาวเวียดนามยังได้โพสต์ภาพแคปหลักฐานชี้เป้าว่า นิกกี้กำลังออกเดทกับมิสเวียดนามคนดังกล่าว โดยมีภาพที่ถ่ายจากมุมเดียวกันหลายๆภาพ รวมทั้งยังมีภาพที่คล้ายไปเที่ยวด้วยกันอยู่หลายโมเมนต์ นอกจากนั้นยังมีภาพที่คล้ายฝ่ายหญิงถ่ายอยู่บริเวณหน้าบ้าน นิกกี้ด้วยโดยในโลก ติ๊กต็อก แชร์กันสนั่นทั้งคนเวียดนามคนไทยแล้วตอนนี้